สวัสดีครับ ทุกวันนี้นะครับไม่มีฟาร์มไหนในประเทศไทยนะครับที่จะสามารถบินไปคัดปลาที่ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับ ซึ่งผมได้ถ่ายทำคลิปในการที่ผมนั้นได้เดินทางไปคัดปลาที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นฟาร์ม Sakai Fish Farm นะครับที่ฮิโรชิมานะครับเป็นคลิปสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิดนะครับตั้งแต่ปี 2562 ก็เลยคิดถึงนะครับบรรยากาศเก่าๆเลยจะทำการ rerun ใหม่อีกครั้งนะครับแต่โดยที่การ rerun ครั้งนี้จะเป็นการบรรยายถึงเหตุการณ์ต่างๆ แบบละเอียดนะครับตั้งแต่ตอนนู้นนะครับเป็นการปล่อยคลิปแบบไหลยาวๆโดยที่ไม่มีการบรรยายอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำ YouTube แบบจริงจังเป็นแค่การนำคลิปวิดีโอนะครับอัปโหลดขึ้น YouTube แล้วก็นำลิงก์นั้นไปแปะไว้ที่เว็บไซต์ของผมเพื่อให้ลูกค้าของผมนั้นดู ซึ่งในสมัยก่อนคนที่ดูคลิปของผมคือลูกค้าที่จะซื้อปลาคาร์ฟของผมนะครับแต่ในทุกวันนี้นะครับมีพี่ๆน้องๆหลายท่านครับไม่ว่าจะที่เลี้ยงปลาคาร์ฟที่ไม่ได้เลี้ยงปลาคาร์ฟทั้งที่กำลังสนใจนะครับเริ่มเข้ามาดูช่อง YouTube Thaicarp แบบจริงจังและผมนั้นก็ทำช่อง YouTube แบบจริงจังนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอนะครับการ rerun ในครั้งนี้ถึงจะเป็นคลิปเก่านะครับแต่ว่าจะมีการนำคลิปเก็บตกที่ไม่เคยอัปโหลดขึ้นเมื่อครั้งที่แล้วครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงลองติดตามดูนะครับ เริ่มกันที่วันแรกนะครับบินลัดฟ้าไปซื้อปลาคาร์ฟที่ Sakai Fish Farm ในคลิปนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับจะสังเกตเห็นว่าแต่ทุกคนนะครับในสนามบินนั้นไม่มีใครใส่หน้ากากเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ถ่ายก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด 2019 นะครับ ในการเดินทางครั้งนี้นะครับจากประเทศไทยนะครับจากไทยแลนด์ในการที่จะไปที่ฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เที่ยวบินที่จะบินจาก ประเทศไทยนะครับไปที่ ฮิโรชิมาไม่มีนะครับเราจะต้องทำการต่อเที่ยวบินนะครับโดยไปลงที่เซี่ยงไฮ้ครับประเทศจีนก่อนนะครับพอลงเซี่ยงไฮ้เสร็จเราก็จะต่อเครื่องบิน ไปที่ฮิโรชิมาอีกทีหนึ่งครับแม่เดินทางทีเดียวครับได้เที่ยว2ประเทศเลยครับ และตอนนี้นะครับเครื่องบินก็ได้พาเรามาถึงยังสนามบินเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็จะทำการต่อเครื่องบินที่นี่ครับแต่พอมาถึง ก็เจอกับเซอร์ไพรส์นะครับมีการ เปลี่ยน flight บินนะครับ มีการเลื่อน flight บินครับทำให้เราต้องอยู่ที่สนามบินเซี่ยงไฮ้อีก 6 ชั่วโมงครับถึงจะได้มีการต่อเครื่องบินนั้นต่อไปยังที่ฮิโรชิมานะครับในการเดินทางครั้งนี้นั้นผมได้เดินทางร่วมไปกับเฮียไพศาลครับไพศาลโค้ยฟาร์มครับแล้วก็รวมไปถึงคนไทยที่ร่วมทริปในครั้งนี้รวมไปถึงเบบี้จูนโค้ยเฮาด้วยนะครับ ต้องอยู่ที่นี่นะครับอีก 6 ชั่วโมงกว่าจะได้ขึ้นเครื่องครับไม่รู้จะทำอะไรกันดีครับแก๊งคนไทยกำลังหาของเล่นกันอยู่ครับ กว่าจะได้ขึ้นเครื่องครับ ออกจากเมืองไทยมาตั้งแต่เช้านะครับ มาถึงเซี่ยงไฮ้ จนเย็นถึงได้นั่งเครื่องที่จะต่อไปที่ฮิโรชิมานะครับ เป็นการเดินทางที่ เนิ่นนานมากครับแต่ก็สนุกสนานนะครับแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนรวมไปถึงสถานที่ต่างๆนะครับ คุ้มสุดคุ้มครับเดินทางจะไปฮิโรชิมา Japan นะครับแต่ได้มาเที่ยว เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนด้วยครับ bye bye แล้วเจอกันตอนขากลับนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่ฮิโรชิมาเรียบร้อยนะครับสนามบินฮิโรชิมาคุณเคนเจ้าของไทยนิปปอนนะครับแล้วก็คนไทยแก๊งอื่นๆก็มารอต้อนรับกันนะครับ พอมาถึงยังโรงแรมนะครับก่อนที่จะขึ้นยังห้องพักของแต่ละคนนะครับคุณเคนก็ทำการบีบสั้นๆนะครับ ว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรจะไปดูปลาอะไรจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับรวมไปถึงตอนนี้มีการบอกว่าแม่ปลาลูกปลานิไซครับที่มีการขึ้นจากบ่อนี้นั้นมีจากสายไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยวก็มีต้องมี จัสมินไรท์มีมิสบางกอก มี ไลออนควีน โกลเด้นไลออน
โอ้ถึงที่พักสักทีนะครับขออนุญาตนะครับแช่น้ำอุ่นๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อสักหน่อยกับการเดินทางที่ยาวนานครับ แต่นี่ก็เป็นการลืมตาตื่นขึ้นมา อีกประเทศหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นฝั่งทางฮิโรชิมานะครับทางใต้ของประเทศญี่ปุ่น และนี่ก็คือแสงแรกที่ ฮิโรชิมาครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่าครับว่าจะมีอากาศ เย็นสบายขนาดไหนนะครับ นี่เป็นวิวจากห้องพักที่โรงแรมนะครับโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินนะครับคือสามารถ เมื่อลงจากเครื่องบินมาสามารถเดินเท้ามาที่ยังที่พักโรงแรมแห่งนี้ได้เลยนะครับ อากาศตอนนี้ประมาณ18องศาครับ พร้อมแล้วนะครับได้เวลาออกไป ล่าปลาโค้ยกันครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ และเครื่องบินที่อยู่ตรงล็อกกลางนั้นก็คือเครื่องบินที่เรานั่งมาเมื่อคืนนะครับ ในโรงแรมนั้นมีชุดกิโมโนนะครับตั้งโชว์ไว้อยู่ เหมือนเป็นสัญลักษณ์นะครับบ่งบอกให้เรารู้ว่าตอนนี้ เรานั้นได้มาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยครับ Thaicarp นะครับเป็นเพียงแค่ฟาร์มเล็กๆนะครับ ได้มีโอกาสเดินทางมาเหยียบที่ฮิโรชิมาซาไกนะครับถือเป็น ความสูงสุด ในชีวิตของพ่อค้าปลาคาร์ฟครับ
เงินแสนให้เป็นเยน Take money that hop on the plane Fly to Japan and Spain มึงเลิกของเงินแม้ก็ได้เรนเมาจนล้มเหมือนกับโดมิโน Find me in Tokyo Bring me more จิโตเย็นเท้าอาริคาโท
ถ้ามองในมุมของนักเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ การที่ผมได้มาเหยียบในดินแดนแห่งนี้ Sakai Fish Farm นั่นคือที่สุดในชีวิตของผมแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ที่สุดของลูกผู้ชายที่รักปลาคาร์ฟครับได้เข้ามายืนในดินแดนของ Sakai Fish Farm นะครับซึ่งก็เป็นวันแรกนะครับที่ย่างก้าวเข้ามาในฟาร์มซาไกนะครับแต่ในวันนี้นะครับคิวของเรานั้นยังไม่ได้เป็นการดูปลาในฟาร์มซาไกนะครับวันนี้จะพาไปดูปลาที่ฟาร์มที่เป็นเพื่อนของ โคทาโร่ที่เป็นลูกชายของเคนทาโร่เจ้าของฟาร์มซาไกนะครับเขาบอกว่าเขามีปลาแปลกให้ดูเยอะซึ่งในวันนี้นะครับเราจะไปดูปลาแปลกที่ฟาร์มของเพื่อน ลูกชายของเจ้าของฟาร์มซาไกนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปต่อไปนะครับ